เวลา 9:04 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรม เพื่อผ่าตัดรักษาและทำหมันสุนัขจำนวน 3 ตัว ประกอบด้วยสุนัขชื่อบราวน์พันธุ์ผสมเพศเมียอายุ 13 ปี เป็นเนื้องอกที่ใบหน้า สุนัขชื่อตันตันพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกเพศผู้อายุ 5 ปี เป็นเนื้องอกที่เหงือก และสุนัขชื่อไดมอนด์พันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้เพศผู้อายุ 1 ปี มีปัญหาภาวะทองแดง อัณฑะคงค้างในช่องท้อง ในการนี้ทรงวางยาสลบสุนัขด้วยการให้ยาสลบเข้าหลอดเลือด และทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด พร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขอย่างใกล้ชิด เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัข ทั้งนี้เนื้องอกที่พบในสัตว์เลี้ยง ส่วนใหญ่เป็นเนื้องอกที่ผิวหนัง หากพบว่าก้อนเนื้อมีการเจริญเติบโตรวดเร็ว มีการอักเสบและการติดเชื้อ สัตวแพทย์แนะนำให้พาสัตว์เลี้ยงเข้ารับการตรวจวินิจฉัยและรักษา เนื่องจากการผ่าตัดหรือการให้ยารักษาในระยะแรกจะช่วยลดขนาดหรือรักษาให้หายขาดได้ เวลา 16:08 นาทีศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังศูนย์บัญชาการเหตุการณ์โรคพิษสุนัขบ้าโรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน พระราชทานพระวโรกาสให้รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ธีระรักความสุข นายกสัตวแพทยสภาและคณะเฝ้าถวายเกียรติบัตรการเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของวิทยาลัยวิชาชีพการสัตวแพทย์ชำนาญการแห่งประเทศไทย และใบอนุมัติบัตรแสดงความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์ สาขาศัลยศาสตร์ พร้อมเข็มตราทองคำสัตวแพทยสภา และครุยวิทยาฐานะ ด้วยมีพระปณิธานตามรอยเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี อาทิการจัดตั้งหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อออกหน่วยบริการด้านสุขภาพแก่สัตว์ป่วยด้อยโอกาสทั่วประเทศ การจัดตั้งโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน มีเป้าหมายไม่ให้มีประชาชนเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้า